แฟนคลับเนาะก็แบบว่าเออออกมาแซวๆว่าแบบ นางเอกอ่ะเขาเรียกว่านางเอก
อืม
กู้เรตติ้ง
โอ้ย
จะกลับมาช่วยกู้เรตติ้งเราเมื่อไหร่
ละครมุกยังไม่ได้ on เลย ตอนนี้คือ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าละครจะกลับมา on เมื่อไหร่ หมายถึงว่าอันที่มุกเล่นเนี่ยจะมี plan on air เมื่อไหร่ยังไม่ทราบ แต่ว่าก็ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันค่ะ แต่ว่าจะถึงขั้นกู้เรตติ้งเลยเหรอทุกคนละครละครทุกเรื่องดีหมด
เออเขาแบบ มันมีช่วงนึงมันมีช่วงนึงที่เราแบบเออกู้หน้ากู้ตาได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นละครทุกเรื่องทุกคนดีหมดดีกันคนละแบบค่ะ
แอบกดดันไหมคะพอแฟนๆคาดหวังกับเรากันเยอะขนาดนี้
แต่เขากดดันไหมคะ
ไม่กดดันค่ะก็ก็อย่างที่บอกว่าคือด้วยทุกๆอย่างตอนเนี้ยทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไประบบของแต่ละอย่างทุกๆคนการดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราเข้าใจได้ฉะนั้นเราแค่แบบ enjoy กับงานที่เราทำแล้วก็ happy กับคนที่มองว่าเออละครเรื่องนี้สนุกเรา happy แล้วค่ะก็มุกไม่ได้เก็บเอาอะไรมากดดันตัวเอง ใช่
เราได้มีคุยกับทางผู้ใหญ่ไหมคะว่ามันจะมีกำหนดเมื่อไหร่หรือว่าจะยังไงเส้นทางข้างหน้าเลย
กำหนดละครเหรอคะก็ก็ได้ยินแว่วๆว่าอาจจะประมาณนี้ on ประมาณนี้แต่ว่าที่ชัวร์ๆจริงๆมุกยังไม่ยังไม่ทราบจริงๆ
แต่จะได้ดูกันภายในปีนี้ไหมคะหรือว่าปีนี้ไม่ได้
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะต้องลองต้องรอแบบจริงๆว่าเมื่อไหร่
แล้วตอนนี้ ก่อนหน้า อย่างก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาไป
ใช่ค่ะก็ก่อนหน้านี้ที่หายหน้าหายตาไปก็มีถ่ายไฟน้ำค้างแล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสามสิบเพิ่งเริ่มต้นก็มี plan ที่จะ on air น่าจะปีหน้าเหมือนกันสองเรื่องนี้น่าจะปีหน้าคิดว่า
ก็คือเหมือนแบบว่าตอนเนี้ยคือทุกอย่างรอเขาเรียกว่ารอแผนเนาะ
ใช่รอรอแผนรอจังหวะเวลาอะไรต่างๆอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์ม
กับกับสัญญาตอนนี้เราเราเรายังอยู่ช่องเจ็ดใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังอยู่กับช่องเจ็ดค่ะ
ต้องบอกว่าตอนเนี้ยลุคเขาเรียกว่า คือลุคใหม่มันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเหมือนจะค่อยๆขึ้นเป็นรุ่นพี่แล้ว
เป็นเรื่องธรรมดาเราแก่แล้วก็ให้เด็กๆขึ้นมาก็เป็นเรื่องปกติค่ะพอเราโตขึ้นประมาณนึงทุกทุกทุกอย่างมันก็จะมี gen ใหม่ขึ้นมาก็มามาได้รับบทบาทใหม่ๆที่เราเคยเล่นเราโตไปแล้วก็จะเป็นอีกแนวนึงเล่นอีกบทบาทนึงก็ตามอายุเข้าใจได้
อย่างเราเองก็เรียกว่าทำใจใช่ไหมคะถ้าเกิดวันหนึ่งกระแสเราอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงเหมือนที่ผ่านมา
จริงๆก็ ททำใจได้ไหมเหรอคะ มันมันไม่ถึงขั้นต้องทำใจมุกเป็นคนแบบชิลๆอยู่แล้วเพราะว่าเรา enjoy กับการทำงานที่แบบเฮ้ยเราเรามีความสุขกับงานนี้เราเราแบบโฟกัสแค่นี้เลยความสุขของเราได้ทำงาน happy จบเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้มองอะไรรายล้อมขนาดนั้นแค่ แค่มีความสุขกับการทำงานก็พอแล้วค่ะ
อย่างกระแสคู่จิ้นล่ะคะอย่างก่อนหน้านี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะเหมือนกันหลังจากนี้ล่ะ จะเป็นยังไง
หลังจากนี้จะเป็นยังไง มุกก็เอาจริงๆมุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าแฟนๆทุกๆคนที่รักในตัวมุกเข้มก็ยังคงแบบคอย support มุกกับเข้มมาตลอด ไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นงานข้างนอก งานข้างในงานละครคู่หรือว่าแบบเป็นมุมอื่นๆ ก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังรักเรายังคอย support เราเสมอ ก็คิดว่าการที่มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ก็เป็นสิ่งที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับบ้านคู่บ้านเดี่ยวทุกคนมากๆ
อัปเดตสถานะหัวใจบ้าง
ตอนนี้ โสดค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไม่มีใครเข้ามา
คำตอบเดิมตลอด
อะไรนะ
ไม่มีใครเข้ามาพูดคุยค่ะจีบ
ก็ก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุยกับใครจริงๆค่ะ ใช่
แต่เรางงไหมคะว่าเราสวยขนาดนี้เราโสดได้ไง
หนูไม่รู้เหมือนกันอาจจะคือโฟกัสเราอาจจะเปลี่ยนไป เราอาจจะมีความสุขกับการแบบ ไปเที่ยวกับเพื่อน สนุกกับการใช้ชีวิตคนเดียว ไปนู่นไปนี่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียว
อย่างนี้แฟนๆก็อาจจะมีความหวังมากขึ้นแล้วกับคู่จิ้นเรา
มีความหวังมากขึ้น ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากให้ทุกคนคิดไปไกลหรือว่าไปถึงจุดไหน แต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอะเรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาก ๆ แล้วเราสนิทกันแบบ แบบมาก ๆ จริง ๆ เราเลยแบบ เราเลยรู้สึกว่าการอยู่แบบเนี้ยเป็นเพื่อนกัน support กันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ยั่งยืนมาก
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาอยากจะขยับสถานะสัมพันธ์มากกว่าคู่จิ้นล่ะ
ๆ ค่ะ
พร้อมเปิดโอกาสไหม
ว้าย พูดยากเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันเป็น มันเป็นจังหวะเวลามั้งคะ แต่ว่าอยู่แบบนี้มันก็ happy จริง
แล้วมันเหงาไหมคะโสดเหงาไหมคะ
ๆ ก็ไม่เหงานะคะ ช่วงหลังหนูอยู่กับเพื่อนเยอะ มุกอยู่กับเพื่อนเยอะมากๆ ก็แบบเริ่มก็จะชินละ
แล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้สเปคเราอะคะสเปค
สเปค ไม่มีขอแค่คุยกันแล้วโอเคค่ะ เพราะว่าแบบคือแค่ เป็นคนดูคนจากการคุยมากกว่า แค่แบบ ถ้าถ้าคุยกันโอเค คลิกไปกันได้ก็ก็คุยค่ะ
โอเคค่ะอาอินเสิร์ตสวยๆลูกจบแล้วจบแล้วลูกจบแล้ว
มุกมุกขอขอบคุณนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ ค่ะน้องน้องมุกพี่ขอทางนี้ด้วยนะคะ